การพูดให้คนบรรลุไม่ได้พูดให้ใครเข้าใจไม่ไม่เข้าใจเลย
想着让他让人解脱，能够解脱，还是想着让人明白不明
ต้องอุปโลกบัญญัติดีๆบัญญัติล้างบัญญัติเองบัญญัติไม่เอาบัญญัติเอง
白？你好好的去给别人脱离自己言语的，你不要言语本身的。
ดีๆ แต่ถ้าจะพูดให้คนหลงหลงรู้เยอะๆ
但是如果
ก็พูดเรื่องตัวรู้แหละ
大家让人迷于知的，那么就说
ถ้าจะพูดให้คนหลงรู้เยอะๆก็พูดเรื่องตัวรู้นั่นแหละ
如果你让人沉迷于知的，
รู้นี่รู้นั่นรู้นั่นรู้นี่รู้กันไป
说知的，你说这
หลงรู้ทั้งนั้น
这些都是迷于知。
แม้แต่รู้ว่างก็ยังหลงรู้เลยก็หลงตัวรู้แหละ
哪怕知空都还是迷于知，
ถ้าจะสอนให้คนหลงรู้ก็
要教人迷于知，
พูดให้คนหลงรู้ก็สอนก็สอนให้มันรู้ไป
要说教人知，
สอนแต่ตัวรู้ตัวรู้เลย
不光是教那个知的，
แต่ถ้าจะสอนให้คนบรรลุสอนให้คนตรัสรู้เนี่ย
要教那些知，教人解脱的，
อย่าไปพูดเรื่องตัวรู้
那你就不要讲那个知的，
อืมพูดพูดเรื่องตัด
就讲那个关于剪断的，
อืมพูดเรื่องปรงเรื่องวางเรื่องปล่อยแทน
讲这些放开的、放松的。
แต่จะสอนให้คนบรรลุอย่าไปสอนอย่าไปสอนเรื่องตัวรู้
如果你要教人解脱的话，你不要教
สอนเรื่องตัดสอนเรื่องปรงสอนเรื่องวาง
放
สอนเรื่องแล้วแล้วไปแทน
教那个
นะมันก็บรรลุไปเอง
完了就完了这些来替代的。
ถ้าจะพูดให้คนหลงรู้ก็สอนเรื่องตัวรู้แหละมันก็จะหลงรู้ไปหน้าเรื่อย
教那个言语知
ติดความรู้ติดความเห็นความหมายไปเรื่อย
说那些知的，那么他人会不断的抓住
อยู่ที่มันจะสอนแบบไหน
含义啊，这些是看你怎么教吧。
จะสอนให้คนติดปัญญาก็มึงก็ขยันอธิบายเข้าไป
如果教教人智慧的话，那么你就
ให้เขาเข้าใจแบบนั้นแบบนี้มึงก็ขยันอธิบายเข้าไปเนี่ยจะสอนให้เขาติดปัญญามึงก็ขยันอธิบายเข้าไป
如果你要教他智慧，你就
ขยันละเมอเพ้อพกเข้าไปให้เรื่องนั้นเรื่องนี้จะสอนให้เขาติดความรู้ติดความเห็นความหมายติดปัญญามึงก็
胡说八道的教给他们去抓取那些知见上的
ขยันอธิบายเข้าไป
智慧上，
เท่านั้นแหละ
那么你就勤
พอขยันอธิบายเข้าไปมันก็ไปติดความเห็นความหมายตามผู้อธิบายแหละ
勤快的去解释，那么呢，他们就照着解释的人去抓取知。
แต่จะสอนให้บรรลุ อย่าไปสอนเรื่องตัวรู้
如果你要去教那些发出智的
สอนให้บรรลุอย่าไปสอนเรื่องความเข้าใจไม่เข้าใจ
是教那些
แต่สอนให้บรรลุเนี่ยสอนเรื่อง
关于知和明白不明白。
ปองเรื่องวางเรื่องปล่อยเรื่องแล้วแล้วไป
你要教解脱，
สอนตรงๆบอกตรงๆบอกเรื่องปรงเรื่องวางหรอกบอกเรื่องตัด
直接的教那些直接过了就过了，
บอกเรื่องปล่อยบอกเรื่องแล้วแล้วไป
断了放松这些，
<coughs> สอนบรรลุ
这就是解脱。
ถ้าจะสอนให้เขาหลงมึงก็ขยันอธิบายเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้มากเข้า
叫人迷雾的话，
เดี๋ยวเขาก็หลงตามตัวหลงรู้ของมึง
就尽快的解释解释，那他会跟着你。
จะสอนให้เขาหลงมึงก็ขยันอธิบายเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้มากเข้ามันจะได้หลงตามตัวรู้ของมึงอ่ะ
的话，你就是尽快的去说这件事那件事的，那么他们会跟着你一起迷雾你是。
ถ้าจะสอนให้เขาตรัสรู้สอนเขาบรรลุอย่าไปพูดเรื่องตัวรู้อย่าขยันอธิบาย
说到不要说你
อย่าขยันเพ้อเจ้อ
不要尽快的胡扯，
อย่าขยันเพ้อเจ้อ เรื่องนั้นเรื่องนี้อย่า
就胡扯这件事那件事，
สะท้อนถึงการปลงการปล่อยสะท้อนการปลงการวางสะท้อนถึงการตัด
就反射那个放松放开反射那个解，
สะท้อนถึงการยุติตัวยุติเอง
停止掉结束本身，
สะท้อนถึงการตัดตัวตัดเองสะท้อนถึงการยุติตัวยุติเองสะท้อนถึงไม่ตัวไม่เองสะท้อนถึงการที่มันไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
停止不掉不
ถ้าอย่างเนี้ย
跟这个无关无关的，这样
บรรลุ สอนบรรลุ
解脱，教的解脱。
ถ้าจะสอนให้บรรลุก็ขยันอธิบายให้มากเข้าเพื่อเจอให้มากเข้าเรื่องนั้นเรื่องนี้
不解脱的
มันจะได้ลงความเห็นความหมายตามมึง
扯啊，胡说八道，解释吧，解释吧，那他就会跟着你照着这样，
แล้วก็แข่งกันรู้แข่งกัน
相信的知，
โชว์ความรู้ความเห็นความหมาย
相信的炫耀，
โชว์ฉลาดก็คือโชว์โง่แหละ
你
อวดฉลาดก็คืออวดโง่
你炫耀
โง่กับฉลาดมันตัวเดียวกันคือมาจากความหลงเหมือนกัน ถ้ามันไม่หลงแล้วมันไม่มีทั้งโง่ทั้งฉลาด
是都是源自于迷雾。如果没有迷雾的话，根本就没有什么聪明和愚蠢。
ถ้าจะสะท้อนถึงการตรัสรู้ก็พูดไปตรงๆ
你要反射断除之的话，你就直接的讲。
พูดเรื่อง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
无关本身也无关的，
สิ่งที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองถ้าอย่างนี้เขาจะตรัสรู้ตามตรงๆจบตามตรงๆ
那他就会跟着直接的断除之，直接的跟着结束。
สิ่งที่วางแม้กระทั่งตัววางเอง
那些连放也放了，
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
连不执着本身也不执着的，
ละแม้กระทั่งตัวละเอง
连放本身也放的，
อย่างนี้เขาจะตรัสรู้ตามตรงๆ
这样他就会很直接的跟着断除之。
ถ้าจะพูดให้หลงรู้หลงปัญญามันก็
如果
ขยันเพ้อเจ้อมากเข้า เรื่องนั้นเรื่องนี้ขยันเอามาละเมอเพื่อพกเพ้อเจ้อให้มากเข้า
拿这个
แค่เนี้ยมันก็หลงรู้ตามหลงเห็นตามหลงเข้าใจตามหลงตัวรู้ตาม
胡说八道，就同步去跟着一些认知，
แต่ไม่ตรัสรู้
明白没有什么智慧，但是没有断不知，
อืม อย่างเงี้ยเยอะ
像这种太多了，
เต็มโลกเต็มสังสารวัฏเต็มหน้าจอทีวี
都是满世界都是，满屏幕都是。
จะพูดให้เขาหลงรู้มันก็ขยันละเมอเพ้อพกให้มากเข้าเพ้อเจ้อให้มากเข้าเรื่องนั้นเรื่องนี้
说的话就更多的
ขยันอธิบายให้มากเข้าเรื่องนี้เรื่องนั้น
解释吧。
มันก็วนเวียนอยู่ตัวหลงเข้าใจตัวหลงไม่เข้าใจนั่นแหละวนเวียนอยู่แค่นั้นไอ้ตัวหลงเข้าใจตัวหลงไม่เข้าใจอ่ะ
明白
สรุปแล้วคือโมหะทิฏฐิทั้งทั้งคู่
都是迷悟之见，两者皆。
ที่มานั่งกินเนี่ย ไม่ไม่ได้จัดว่าอร่อยหรือไม่อร่อยหรอกก็หนักท้องไม่หิว
就吃饭呢，吃东西呢，说是好吃不好，
แค่นั้นเองชีวิต ตลอดชีวิตก็มีอยู่แค่นั้นมันแค่หนักท้องไม่หิว
肚子不饿了，你的生活整个生命就这样，就是饱就行。
มันไม่ได้อยู่ตรงที่อร่อยหรือไม่อร่อย หรือดีไม่ดีแบบนั้นแบบนี้
到最不在于是好或不好啊，
มันแค่บำบัดทุกขเวทนาความหิว
就是把那个饿的这个受觉给补充一下，这样。
ต้องตัดรู้ว่า ว่างจริงๆเนี่ยมันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
连丢本身都没有。
และที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้มันมีในฐานะอุปโลก
那每天当中的这些东西，它都只是在虚构的这些层面上，
อุปโลกโปรดอุปโลกโปรดอุปโลกโปรด
虚构起来度化，
ต้องตรัสรู้ความเป็นจริงในข้อนี้ของการอุปโลกโปรดด้วย
这个要就是要明白这个
งั้นอุปโลกเนี่ยมันมันก็ไม่ใช่ของจริงอยู่แล้วมันของชั่วคราว
虚构度化。那虚构它本来就不是真的嘛，它就是暂时的嘛。
ดังนั้นเราก็แค่ใช้รหัสในที่มอบให้เนี่ยล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆ
所以我们就只是用这些所给的这些密码，不断的以此来进行轮回世界，
ทุกอย่างก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน
所有就是共同的缘起，要和不要都不为要。
ทิ้งแม้กระทั่งตัวทิ้งเองไปด้วยกันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไปด้วยกัน
所有的共同一起连丢也丢，共同一起连不要本身也不要，同步
เนี่ยรหัสในพวกนี้ล้างตัวหลงอุปโลกไปเรื่อยๆเรียกตัวหลงอุปโลก
这些密码的话，不断的以此来清那些
บางครั้งอุปโลกเนี่ยมันเป็นการหลงอุปโลกเกินไป
虚构。有一些虚构，它大部分都是
หลงสมมุติจนติดสมมุติหลงอุปโลกจนติดลมในตัวอุปโลกอย่างเงี้ย
隐语去虚构，抓住虚构，古玉到上瘾到古玉，那我们要同时的清洗虚构，
เราก็ล้างอุปโลกไปด้วยนี่ ทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปด้วยกัน
所有的话，共同的元素
จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไปด้วยกัน
不要了，缘起连不要本身都不要，这样同步去清理。
แล้วใครจะไปว่างใครจะไม่ว่าง
这样谁要去空？
ไม่มีตรงนั้น
谁要去不空啊？就没这个，
ใครจะไปว่างใครจะไปไปไม่ว่างจะไม่มีตรงนั้นเลย
谁要去空？谁去不空？就不会有这个层面。
ทุกอย่างก็จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไปด้วยกัน
所有就是缘起，连不要本身也不要，同步共同的，
มันก็แค่สรุปล้างอุปโลก
它就只是总结清洗虚构，
สรุปล้างตัวหลงสมมติสรุปล้างตัวหลงอุปโลกมันจะได้อุปโลกแบบไม่หลงสมมติแบบไม่หลง
总结清洗比喻的迷雾虚构的人去比喻的人，这样你才不会
สมมติแล้วแล้วไปอุปโลกแล้วแล้วไป
虚构了迷于虚构，你就虚构完了就完了，过了就过了。
ความหลงเนี่ยมันเหมือนหมายถึงว่ามันอุปโลกมันยังยึดอุปโลกอยู่สมมติมันยังเอาสมมติอยู่
迷雾的话，它指的是虚构还抓取着虚构，比喻还抓取着比喻，
ก็เรียกมันสมมติแบบหลงอุปโลกแบบหลง
这叫那种迷雾性的虚构，
เราก็เลยต้องใช้
迷雾的比喻。
รหัสนาแห่งการสรุปล้าง
所以我们就是得用一些
ตัวหลงที่มันซ้อนสมมติซ้อนอุปโลก
密码嘛，去清洗掺杂在虚构里面的一些迷雾。
อ่าทุกอย่างก็จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไป
所有就是源自于连不要本身也不要，
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองไป
所有就是源自于连不
อย่างเนี้ย
就是连不执着本身也不执着。
มันจะล้างความหลงให้มันจะยุติความหลงให้สลายความหลงให้ไอ้ความหลงที่มันซ้อนสมมติซ้อนอุปโลก
这样的话，它虚构的会去瓦解那些迷雾，那些迷雾掺杂在这些虚构的比喻上，
ทำให้อุปโลกไม่แล้วแล้วไปสมมติไม่แล้วแล้วไปในสมมติอย่างเนี้ยอย่างนั้นน่ะเรียกว่ามัน
导致虚构完了没有，过了就过了的虚构这些之类的，
อืม แค่นี้เอง แต่ต่อไปมันก็จะสมมติแล้วแล้วไปมากขึ้นอุปโลกแล้วแล้วไป
仅此。那以后的话，就是更多的会虚构完了就完了，
แบบไม่หลง
就完了就完了。
มหากรุณาก็อุปโลกเหมือนกัน
大悲也是虚构这样，
การโปรดคือการอุปโลกเหมือนกัน
度化一样是虚构的。
นี่การโปรดที่มันไม่หลงการโปรดก็คือมันก็มาจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองนี่แหละ
那虚构不迷于虚构的话，度化不迷于度化的话，就是源自于连不执着本身也不执着，连不要本
มาจากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองนี่แหละซึ่งต้องนุสติขึ้นมาเตือนตัดบ่อยๆนุสติขึ้นมาเตือนล้างบ่อย
本身也不要，就是要常常的去提醒起来，
ๆแล้วลึกขึ้นมาเตือนล้างบ่อยๆ
常常的想起来去提醒、去清洗着它，
แค่นี้ แล้วก็ยังคงอุปโลกกันเหมือนเดิมแต่มันไม่เท่าเดิม
然后还是一样的迷雾的，还是有虚构，但是不会像原来这样，
ยังคงสมมติใช้สมมติกันเหมือนเดิมแต่มันไม่เท่าเดิม
你还是会用比喻，但是你不会
คำว่าไม่เท่าเดิมคืออะไร มันจะใช้สมมติกันแบบพอดี
像原来很多的不像原来是什么，
ใช้อุปโลกกันแบบพอดี
你就会刚刚好，虚构的也刚好，比喻的刚好，就是你不会像原来这么多。
มันนี่คือมันไม่เท่าเดิม ถ้าแบบหลงเนี่ย มันใช้สมมติกันแบบไม่บรรยะบรรยัง
如果是迷雾的话，你就是无止境的用这个虚构，无止境的用这些比喻，就是不断的就很夸张的，
ใช้อุปโลกกันแบบ เวอร์ไปเรื่อยๆสมมติก็เวอร์ไปเรื่อยๆนั่นคือแบบหลง
就比喻呀、虚构就特别夸张的，就是迷雾。
สรุปล้างความหลงได้มาจากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองแล้วเนี่ย
所以能够总结清洗那个虚构的话，那么就是源自于不要本身也不要，你还是依然在虚构，但是你的虚构不会如前，
ก็ยังอุปโลกเหมือนกันแต่อุปโลกมันจะไม่เท่าเดิม มันจะไม่เยอะเท่าเดิม
你就不会如前这么多。
มันจะอุปโลกใช้แบบพอดีพอดีแล้วก็แล้วแล้วไปสมมติกันแบบพอดีพอดีแล้วก็แล้วแล้วไปในสมมติ
它就是虚构，就是刚好的，然后
ในการสมมติแต่ละเรื่องแต่ละอย่าง
处事身也是完了就完了，
ในการอุปโลกแต่ละอย่างแต่ละเรื่องมันจะ
每件事啊，每每个对境啊，
แบบพอดีแล้วก็แล้วแล้วไปที่มันจำเป็นจริง
你就是刚刚好的这种虚构起来，就非常有必要的读起来，然后就完了就完，它不会如前，它就不会那种就非常夸张的、非常烦乱的，
ๆมันจะไม่เท่าเดิม มันจะไม่ฟุ้งเฟ้อ มันจะไม่เวอร์ อุปโลกเวอร์
就虚构的很夸张，比喻的很夸张的
สมมติเวอร์ อะไร ไอ้สมมติที่หลงสมมตินั่นเองสมมติที่มันยึดสมมตินั่นเองมันเวอร์
就比喻的这种迷欲就是夸张，
เพราะสมมติเนี่ยมันไม่เอาผู้สมมติเองนะ
你就抓住比喻，因为比喻它本来就没有要比喻的本身，
สมมติเนี่ยมันไม่เอาผู้สร้างสมมตินะ
比喻它没有要比喻的人，
สมมติมันไม่เอาแม้กระทั่งตัวสมมติเองอยู่แล้ว
比喻它本来就没有要比喻的本身，虚构它本来也没有
อุปโลกมันก็ไม่เอาตัวผู้สร้างอุปโลกเอง อุปโลกมันก็ไม่เอาตัวผู้อุปโลกเองอุปโลกมันไม่เอาแม้กระทั่งตัวมันเองอยู่แล้วไง
要虚构的人，虚构虚构都不要虚构，本来就是这样的
มันเป็นสัจธรรม
这是真理。
อืมดังนั้นเราก็เนื้อหาสัจธรรม
所以我们就用真理的这一下
เหล่านี้ นุสติขึ้นมาตัด
提醒起来
โมหะสลายโมหะการโมหะเรื่อยๆหน่อย
瓦解那些迷雾，预防那些迷雾，
ทุกอย่างมันก็จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองอยู่แล้ว
所有就是缘起，就本来就是缘起连不要本身也不要，
อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว
是如此。
ทุกอย่างมันก็จากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองอยู่แล้วอยู่แล้ว
所有本来就是缘起无，连不执着本身也不执着，
อยู่แล้วเนี่ยสัจธรรมดั้งเดิมแท้
本质就这是真本质的真理。
นั้นนุสติแห่งการตรัสรู้
所以断除之解脱的这些
เหล่านี้ทั้งหลายเนี่ย
这些密码，
เมื่อระลึกขึ้นมา
当想起来提起来，
มันก็จะทำหน้าที่กันโมหะให้
自发的就会运作那个预防迷雾，
โมหะที่มันจะครอบสมมุติโมหะที่มันจะครอบอุปโลก
那些迷雾笼罩在这些虚构里面的，覆盖在那些比喻起来的虚构
มันจะกันให้ แล้วมันจะล้างให้ ถ้ามันหลงไปแล้ว
预防
โมหะมันหลงสมมุติไปแล้วโมหะมันหลงอุปโลกไปแล้วอุปทานมันยึดติดสมมุติอุปโลกไปแล้วมันก็จะล้างให้
也帮你清洗。如果迷雾啊已经掺杂到这些虚构里面了，那它会
อาสนัยแห่งการตรัสรู้พวกนี้ทั้งหลายระลึกขึ้นมาเลย
去帮别所有那些密码，它会运作帮助清。
มันจากไม่เอาตัวไม่เอาเองกันอยู่แล้วทุกอย่างมันจากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองกันอยู่แล้วทุกอย่าง
一切本来就是缘起无，连不要本身也不要。
อยู่แล้ว มันไม่ใช่ใครยึดใครไม่ยึด
本来就是缘起无，连谁去执着也不执着，它不是谁去执着或者是不执着，
มันไม่ใช่ใครยึดหรือไม่ยึด มันไม่ใช่ตรงที่ใครเอาใครไม่เอา
它就不在于是谁进去要或者不要的原因。
ทุกอย่างมันจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองกันอยู่แล้วทุกอย่าง
所有一切它本质就是连不要本身也不要了。
ที่ อย่าเสียเวลา
别浪费时间
ที่จะมัวแต่ค้ำคูณสองสวัสดิ์
去只顾着去
โอ้โลมปฏิโลมสองสวัสดิ์
谋护持啊、
ตรัสรู้กันให้มันตรงๆตรัสรู้ช่วยกันตรงๆมันจะได้
持啊、抚养东，别的帮助断除之吧，解脱吧，结束吧，
ไม่ต้องเหนื่อยนาน
这样你才不用累得太久，不用累太久。
อุปโลกแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละอุปโลก
每一次虚构都是痛苦，
อุปโลกมันก็ทุกข์ในตัวอุปโลกเองสมมติมันก็ทุกข์ในตัวสมมติเอง
虚构它本自身也是痛苦，比喻它本自身也是痛苦的本身，
มหากรุณามันก็ทุกข์ในตัวมหากรุณาเองนั่นแหละ
大悲心其本自身也是痛苦的本身。
แต่เผอิญว่ามหากรุณามันล้างมหากรุณาเองมันก็เลย
但因为大悲清洗大悲的本自身，那么它就是痛苦不背负痛苦的痛苦，
ทุกข์ไม่แบกทุกข์ทุกข์ไม่ขังทุกข์ เป็นทุกข์ที่ไม่เอาทุกข์อยู่แล้ว
它本来就是痛苦不要痛苦的痛苦，这样的话是没问题，
นั้นไม่มีปัญหา มหากรุณาได้เรื่อยๆ
你就能够不断不断的大悲。